ก็เป็นคลองที่ว่าเนี่ยเป็นน้ำเค็มนะครับ ขุดมาจากทะเลแถวๆจูเมรา <coughs> นี่ก็ปั่นพามาให้ได้ชมหลายๆมุมหลายๆที่ ของเมืองดูไบ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเห็นแค่ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ แต่จริงๆแล้วดูไบมีอีกหลายแง่หลายมุม เมืองทะเลทรายนะครับในอดีตตรงนี้ก็เป็นทะเลทรายล้วนๆพัฒนาให้มาเป็นเมืองและขุดคลองเข้ามา ส่ง location ให้เอมอนนะ โควิดนี่ก็จะมีเรือสำราญนะนี่เป็นท่าเรือ สำราญและล่อง และมีการมีอาหารรับประทานอาหารบนเรือ ช่วงค่ำๆนี่ก็จะมีเรือวิ่งกันขวักไขว่ในคลองนี้ ดูไบมอลล์เบอร์คอลิฟาอยู่ฝั่งโน้น ที่พูดคำว่าดูไบมอลล์อยู่บ่อยๆนี่เนื่องจากว่าเป็นที่รู้จัก ท่านผู้ชมจะได้รู้ว่า ทิศทางทางไหน อยู่ทางไหนอะไรยังไง มาอีกฝั่งแล้วเมื่อกี้ปั่นมาฝั่งโน้น นี่มาวนฝั่งนี้ ปั่นไปถ่ายไป ปั่นไปถ่ายไปในดูไบนะครับ ภาพอาจจะไม่ สมบูรณ์100%เนื่องจากว่าปั่นไปด้วยถ่ายไปด้วย แต่ว่าอยากจะให้ทุกท่าน ได้เห็นบรรยากาศตัวเมืองดูไบ ในมุมต่างๆ Morning.
Nine Tower Business Bay Dubai เป็นทริปที่ Exclusive สุดๆแล้วครับวันนี้
Exclusive มากเลย
Exclusive นะครับโอ้หาไม่ได้อีกแล้ว
<coughs> ปั่นไปถ่ายไป ปั่นไปเรื่อย ถ่ายไปเรื่อย
พลาดที่ว่า
ในดูไบ
รอเช็คจน <laughs>
พลาดรอเชคฮัมดานเห็นอยู่ฝั่งตรงข้ามเราก็รออยู่ นึกว่าจะปั่นมาอีกรอบหนึ่งที่ไหนได้เชคปั่นออกไปซะแล้ว
ปั่นออกไปโอ้ ไม่งั้นได้เซลฟี่หล่อๆกันแล้ว
ใช่
<laughs> ก็จะเป็นรูปประวัติศาสตร์อีกโอ้โห
ปั่น ใช่ ปั่นไปถ่ายไป ในดูไบ ไม่ไปไม่รู้ไม่มาไม่รู้ไม่ได้ดูไม่ได้เห็นก็เลยทำคลิปนี้มาให้ทุกคนได้ดูกัน
ไป <laughs> แค่อากาศเนี่ยก็ ชนะแล้วครับชนะแล้ว อากาศอย่างเดียวเนี่ยโอ้โห มันได้